น้อยน่ารัก งงแงงงอแงเรื่อยๆตามภาษาเขา แต่ว่า เขาก็เป็นคนที่รักเพื่อน เขาคนที่รักเพื่อน เขาเป็นคนที่รักเพื่อน แล้วก็คนนี้คือเสียงขี้เกียจ ขี้เกียจ รีวิวพี่เจน สิ่งที่ สิ่งที่พี่ไม่รู้พี่ก็ไม่พูดนะพี่พูดเฉพาะสิ่งที่พี่เห็นคือพี่เจนเป็นคนที่ขยันขยันมากมากมาก นั่นคือข้อดีของพี่เจนมากๆเลยรีวิวก็คือ ก็คือรีวิวเรื่องขยันเพราะแกขยันจริงๆ พี่อังเปาในค่ะเราก็น่ารักก็น้องก็ซนตามภาษาเด็กก็เป็นคนที่ อารมณ์ดีเขาเป็นคน เขาเป็นคนที่ อยู่กับใครคนนั้นก็มีความสุขเพราะว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ
มีร่ม
น้องอารมณ์ดี
มีร่ม มีร่มไปซื้อหน่อย
สมเกียรติเป็นอะไรก่อนขาดความอุ่นหรือเปล่าสมเกียรติ
ใช่ไหมนะ
ที่สูงร้อยหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง
ไม่รู้จักเลยที่
ใช่ อย่างที่เห็นเลยนะก็เป็นคนที่ อยู่กับใครก็ มีความสุขเฮฮาคนตลก ตลกมากๆ
พัฒนาแล้วนะมันเข้าไปนอนในชั้นน่ะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่เอาเลยไม่เอารีวิวคนในบ้านเขินพูดไม่ถูกอยู่ด้วยกันทุกวัน รีวิวโฟน น้องโฟนเป็นเด็กที่น่ารักเก่งขยันแล้วก็พูดเพราะกับไดคือ น้องพูดเพราะมาก แล้วน้องก็เป็นเด็กที่เก่งมากแต่ที่สัมผัสคือน้องเก่ง น้องเป็นเด็กที่แบบ
มันเป็นสองลูกน้ำปิดหมด
ความสามารถเขาไม่ธรรมดา รีวิวพี่ดิวรีวิวพี่ดิวหน่อยครับ ก็คือรีวิวสั้นๆง่ายๆเลยพี่ดิวนิสัยมันไดมากมากปากหมาตรงจริงใจ รีวิวตัวเองหน่อยค่ะ รีวิวตัวเองรีวิวไม่ได้ดิต้องให้ทุกคนอะรีวิวเองถ้าเป็นพี่อะ เพราะก็ไม่รู้ว่าในสายตาคนอื่นเขาจะมองว่ายังไง
วันนั้นห้าสิบหมดแล้ว เออเหี้ยกูไม่นึกว่าไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกไอ้เหี้ยมัน